เมนเป็นเป็นเดี๋ยวจุดธูปก่อน โอ้เป็นคือนิมิต นั่นนี่เลย ไอ้ไอ้ดาเพียด เป็นตอนที่ผมนั่งไหวเนี่ย เป็น โอ้ย บุญกุศล ขอเสด็จพ่อองค์ใหญ่เฮา อ่า ขอจุดธูปเก้าดอกเด้อขอโชคขอลาภนี่มั้ง
ต้องถ่ายทั้งหนุนมัน
อืม
ขาดตกนะ ห้อยบาท ว้าย นี่อยู่นี่ได้ละเลข
อืมยังนี่
แปดหนึ่ง
ฟังนี่นะ
ถูกมันมีแปดกับเก้าแปดเก้า